อ้าวเอ้ยแม่งเลยไปละมันจะวนกลับไอ้จอจอจอจริงๆด้วยมาแล้วจ้า ปีเกมฉันมาแล้วเอามา
ผู้มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะวันนี้ก็จะกลับมาเกมเดิมเลยจะเกมไหนไม่ได้นอกจากเกมมาจองเว2นะจ๊ะเกมยอดฮิตในดวงใจของเจ๊สวยไปดูกันวันนี้เจ๊สวยจะเล่นแบบไหนนะ มาวันนี้ทุนที่เรามีกันก็แค่199 บาทนะก็จะ bet แค่ 2% ก็พอนะจ๊ะทุนไม่ได้มีเยอะแล้วก็อย่า bet เยอะนะ 2% ก็อยู่ที่เท่าไหร่วะ4 บาทใช่ไหมที่กดไปเมื่อกี้4 บาทนะอ่ะไปกดดูแล้วก็กดเป็น auto นะจ๊ะ30 ครั้งนะจ๊ะ auto เราก็ไม่ต้องแบบว่ามานั่งคลิกเองนะให้ auto มันไหลๆไปเรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับคนบางคนเขาไม่อยากจะคลิกเองก็กด auto ไปเด้อแล้วแต่ความชอบของคนนะบางทีเจ๊สวยก็สลับสลับไปอ่ะแล้วแต่อารมณ์บางวันก็อยากกดเองก็กดเองก็ได้แต่บางวันก็ auto ก็ได้อะไรอย่างนี้แล้วแต่นะเอาเรามาลองลุ้นดูว่าเกมรอบนี้มันจะเข้า free game ให้เราไหมหวังว่าให้มันเข้านะเราจะได้มีกำไรนะจ๊ะ มา ส่วนค่ายที่เจ๊สวยเล่นวันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์สล็อตเหมือนเดิมนะช่วงนี้ก็เล่นแต่เว็บนี้นะ กี่รอบผ่านไป12รอบผ่านไปก็ดูเงียบเหงาอ่ะ เงียบเหงาจ้ะ เอามา ได้ไปอีก1 บาท 20 สตางค์ตั้ง1 บาทนะ <laughs> อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อบางทีมันก็มีบอกว่า ได้เสียอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะอ่อยเราก่อนว่าเสียแต่มันจะแจกเราตอนหลังก็ได้นะเราใครจะไปรู้จริงไหมเราเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะ เอามาไหลไปสิไหลแบบนี้แบบนี้มาเอายังไหลต่อสิจ้าคุณว้าวเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำว่ามันเริ่มคืนเรามาแล้วนะจ๊ะแรกๆมันอาจจะบอกว่าทำให้เราเสียบางทีเราอาจจะถอดใจเร็วไปก็อย่าเพิ่งถอดใจกันนะจ๊ะ ที่เพื่อนๆที่อยากเล่นกันนะจ๊ะแต่ว่าก็อยากจะให้ตั้งงบประมาณในการเล่นด้วยนะจ๊ะมันจะได้ไม่เลยเถิดเด้ออันนี้ ด้วยความหวังดีแล้วก็คลิปนี้นะจ๊ะทำให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะไม่ได้สนับสนุนให้เล่นตามนะแล้วถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊สวยด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะ ได้โปรดค่ะจะได้ติดตามกันทุกๆคลิปไปนะเราก็จะได้มีแรงบันดาลใจในการเล่นเกมด้วยเอาไหลไปจ้าวายมา19 บาทนะได้ถึงคูณ2นะเมื่อกี้ก็สวยอยู่หมดไปแล้วนะจ๊ะรอบแรกมา กดออโต้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไป30 ครั้งเหมือนเดิม เอามาเราจะเล่นแค่นี้แหละให้มันหมดแค่60 ครั้งก็พอ เพราะว่า จริงๆก็ต้องมี limit อะเนาะจะพูดว่าไงการเล่นเกมก็แนะนำว่าให้มี limit ในการเล่นด้วยนะอ้าววายมาแถว2แบบนี้ไปสิจ้าสวยๆเต็มๆเลยเมื่อกี้เต็มหน้าจอเลยนะ เอาไปไหลต่อสิจ้า เอ้ยน่าเสียดายวาย ไม่มีตัวได้นะเมื่อกี้เสียดายวายจริงๆ2วงกลม2จ้า free game ไม่มีให้ลุ้นเลยเว้ยไม่มีมาให้ตื่นเต้นด้วย เอามา รึบ ยาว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 ไหลไปอีก นึกว่าจะไม่ได้ว่ะได้เว้ยมองไม่ทันมองไม่ทันจริงๆ เอามาขีด2จ้าวายแถวนี้ก็ต้องไปสิจ้าวายลงแถว2ทำไมแถว3ไม่มีวงกลม2อัน เอ้ยแม่งเลยไปละมาจะวนกับไอ้จอจอจอจริงๆด้วยมาแล้วจ้า ฟรีเกมฉันมาแล้วเอามา ให้ได้เห็นกำไรหน่อยเด้อ ไป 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 free game กันดีกว่า10 รอบ เอา เฮ้ย ไอ้บ้า จะทำฟรีแบบนี้ไม่ได้นะจะเข้า free game แล้วไม่แจกแบบนี้ไม่ได้นะ เอาไหลสิไหลสิเอ้ยสวยไหลอีกไหม เอ้ยเสียดายน่าจะให้ไหลให้อีก โอ้ free game free game น้ำตามาก เอาเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เอาไหลไปอีก เอ้ยได้ big win เลยนะจ๊ะ ได้นะได้นะนึกว่าจะเป็น free game น้ำตาแล้วแต่ก็ไม่นะจ๊ะได้มาอยู่นะ mega win ถึงซูเปอร์ไหม เอามา super mega win นะจ๊ะ235 บาทจ้ารอบนี้รอบสุดท้ายเด้อมาแจกกันรอบสุดท้ายเลยนะหัวใจจะวายนะพูดเลยว่าแบบเมื่อกี้น่าเครียดคิ้วขมวดเลย free game แม่งไม่แจกเลยเหรอวะอะไรเงี้ยเอามาทั้งหมด267 บาทนะจ๊ะสำหรับ free game นะเอาไปหมุนรอบที่เราเหลือเราก็พอแล้วนะกำไรก็ได้มาละประมาณเท่าตัวแล้วนะ ได้กำไรแล้วก็ควรจะพอนะจ๊ะยิ่งเท่าตัวนี่ก็แนะนำว่าควรจะพอดีกว่านะ เจ๊สวยไม่ได้หวังกำไรเยอะแต่ว่าขอให้มันหวังให้มันได้มาตลอดแบบนี้ก็พอใจแล้วนะ มา สองรอบ สองรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายเอ้ย ได้อีก6 บาทนะจ๊ะก็ต้องพอกำไรได้มา219 บาทนับมา220 บาทก็ต้องพอก่อนนะจ๊ะขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ